อืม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  ต้องร้อนก่อน ใส่น้ำมันปาล์ม ร้อนจนไอขึ้นก่อนเด้อเอาไข่ลงอ่ะ น้ำมันร้อนจัด ใส่ลง ถ้าไม่อยากให้กระเด็นมากก็ปิดฝาเบาไฟจ้า แง้มฝาเอา ตะหลิวสอดเอาไว้ให้ไอความชื้นมันออกมา ก็จะได้ไข่ประมาณนี้ เออ บางฟองก็สุกมาก บางฟองก็อาจจะเป็นยางมะตูมอยู่จ้ะ ลองแซะดูสิ โอ้ สบายมาก นะคะ ก็มาเจาะดูนิดหนึ่งเพื่อความบันเทิง เออ อันนี้ก็ค่อนข้างสุกนะ แล้วก็จะมีส่วนที่เป็น ยางมะตูมอยู่บ้าง มาดูนี้ดิ อ่ะ ดูใกล้ๆ เพียวเยิ้มบอ เยิ้มบอ เยิ้มบอ ฮัลโหล น้ำมันจากการดาวไข่เราก็ผัดพริกแกงต่อไปเลย กระเทียมกับพริกนะคะ เยอะๆเลย ผัดให้หอมเลยนะคะ แล้วก็เอาหมูกับหน่อไม้เนี่ยใส่ลงไป ผัดใส่อะไรมั่งเดี๋ยวบอกตอนกินนะ อันนี้เป็นหมูสามชั้นต้มที่เหลือเมื่อวาน นะที่แน่ๆมีใส่กะปิด้วยจ้ะ เราก็ใส่กะเพราลงไป กระทะต้องออกไม่ไหม้จ้ะ งั้นเราไม่ยอม <laughs> เตรียมข้าวไว้จานหนึ่งจ้า เอา พอประมาณ ได้แล้วค่ะ อาหารตามสั่งแม่ปาริดาค่ะ ได้แค่นี้พอแล้วเนาะเย็นนี้ เย็นของวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด January <laughs> โอ้ยแมงวันมาแล้วมาแล้วมาทำไมล่ะคะแมงวัน มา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 กิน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 พี่น้องพี่น้อง เยอะแยะมากมายมาตอนไหนก็ทันด้วยนี่ มาพี่น้องกินกิน หมูก็ไม่ได้ซอยให้มันหน่อยกว่านี้นะ ผัดแบบนี้จ้ะ ก็คือเราผัดเผ็ดทั่วไปแหละ แต่ว่าปาริดาจะเติมเอ่อ กะปิไปด้วยจ้ะละลายกะปิ ใส่ไปด้วยเป็นเครื่องปรุง อืม อืม ก็มี น้ำมันหอย รสดี ซอสฝาเขียว น้ำปลา ใส่กะปิให้มันหอมมันให้มันเป็นคล้ายๆกับหมูผัดกะปิอ่ะพี่น้อง กะเพรา เรียกว่า ปรุงตามใจตัวเองนั่นแหละ พอดีกระเทียมมีหลาย เลยแต่กระเทียมไม่หลาย ความเผ็ดนี่เอาเผ็ดพอสมควร เผ็ดพอดีไม่เอาเผ็ดปากเจอนะ เพราะมันเป็นมื้อเย็นแล้วจ้ะ กะเพราปาริดาว่าเลย <laughs> ยิ่งใส่เยอะยิ่งอร่อยนะ <laughs> อืม เราก็ ผัด พริกกับกระเทียมเนี่ย ให้หอม เกือบจะไปเกือบจะไปเจียวเลยอ่ะอืม อืม ใช้ไฟ กลางๆบ้างเบาบ้างก็ดูตามจังหวะ อร่อยมากๆเลยพี่น้องเอ้ย เออ อยากให้สีมันสวยอ่ะ ใส่ผงขมิ้นนิดนึงจ้ะอืม ในครัวเรามันก็ต้องมี ผงขมิ้นอยู่บ้างเลยเนาะ ยังมีอีกหลายพี่น้อง ไข่สามฟองก็จะเป็นอัน ซุปบ้างยางมะตูมบ้าง อ่ะ กินคำเดียวเลยไหมไม่ใหญ่ไปพี่น้องเอ้ย ไม่สมควร มันจะไม่งามเด้ล่ะ อืม มันจะไม่งาม กินแต่คำย่อมๆว่ามีไผแย่งดอกนี่ มีไผแย่งดอก อืม แซ่บเด้อร่อยเด้ อันนี้มันเป็นหน่อไม้หน่อไม้เผาถุงอ่ะพี่น้อง ที่เป็นถุงๆมาน่ะ ก็เอามาหั่นแล้วต้มอีก อืม แล้วก็เอามาผัดใส่กันเนี่ย อืม ตั้งชื่ออะไรดีพี่น้อง หมูสามชั้น ผัดกระเพราหน่อไม้ แม่นบ่ เออเออ ก็ผัดไปเฉยๆนี่แหละพี่น้อง ใส่นั่นใส่นี่ใส่นู่นจักสิเรียกมันชื่ออะไร ก็ผัดกินตามที่เราอยากกินนั่นแหละจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่มาเยี่ยมชมนะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.